อันนี้ ที่เราเห็นคือ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องยนต์เล็กดีเซลแล้วก็หัวฉีด นะครับมันคือหัวใจสำคัญของเครื่องยนต์เล็กดีเซลนะ เพราะว่าการที่เครื่องยนต์เล็กดีเซลจุดระเบิดได้นะมัน 1กำลังอัดใช่ไหมครับ 2การฉีดน้ำมันให้เป็นฝอยละออง นะเพราะฉะนั้น การที่น้ำมันจะฉีดเป็นฝอยละอองได้นั้น 1น้ำมันต้องมีแรงดัน ตัวที่สร้างแรงดันให้กับน้ำมันก็คือปั๊ม ปั๊มทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำปั๊มอะไรหน้าที่มันก็คือสร้างถ้าปั๊มเนี่ยคือสร้างแรงดันนะครับ อันนี้คือมันสร้างแรงดันให้กับน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือน้ำมัน ดีเซลเสร็จแล้ว มาดูระบบน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็จะมีตั้งแต่ถังน้ำมัน โดยน้ำมันมันจะไหลลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับลงมาที่กรองเพื่อกรองเอา สิ่งสกปรกออกจากน้ำมันเสร็จแล้วน้ำมันก็จะถูกส่งมาที่ปั๊มก็คือเข้าที่รูนี้ น้ำมันเข้า เสร็จแล้ว เห็นลูกเบี้ยวไหมเฟืองเพลาลูกเบี้ยว เฟืองเพลาลูกเบี้ยวที่เราสอบเราจะเห็นมีลูกเบี้ยวตัวหนึ่งลูกเบี้ยวตัวนั้นมันจะกดที่ตูดรถลูกกลิ้ง roller ตูดปั๊มเนี่ย กดลูกกลิ้งตูดปั๊ม จังหวะที่จุดระเบิดนั่นก็คือมันจะยอดลูกเบี้ยวมันจะกดพอกดปุ๊บ น้ำมันจะถูกอัด จนมีแรงดัน ส่งออกมาผ่านทางท่อแป๊บ สังเกตท่อแป๊บ มันเป็นเหล็กใช่ไหมครับท่อน้ำมันเป็นเหล็ก เป็นท่อยางได้ไหม ไม่ได้นะเพราะแรงดันมันสูงนะครับมันต้องใช้ท่อแป๊บ เสร็จแล้วส่งมาที่น้ำมันแรงดันสูงก็ส่งมาที่หัวฉีดนะครับหัวฉีดมันจะฉีดน้ำมันออกมาเป็นฝอยละออง หัวฉีดตัวนี้เป็นหัวฉีดแบบเดือยนะครับ สังเกตเดือยมันโผล่มานะ เดี๋ยวหลักการทำงานมาเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังตอนถอดออกมานะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายว่าตัวไหนที่มันจะมีปัญหาบ้าง เวลาที่เครื่องยนต์มันไม่ติด พอใช้ไปนานๆอุปกรณ์นี้เนี่ยมันจะมีสึกหรอแน่นอนนะครับ มี2อย่างอุปกรณ์นี้ 2ตัวนี้กับ
เอลิชั่นเนี่ย ไอ้ฟิล์มไง
แหวนลูกสูบปลอกสูบนะครับของเครื่องยนต์น่าจะมี2ตัวที่เป็นหัวใจสำคัญที่มันจะเสีย อันดับแรกเรามาดูก่อนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เราก็จะทำการถอดนะครับ มันจะไม่แน่นนะ มันจะไม่แน่น นะครับเพราะว่าไม่ได้ขันแน่นไว้แต่ถ้าเราถอดใหม่ๆแรกๆมันจะแน่น นะมันจะแน่น หมดแล้ว มาดูหัวใจสำคัญของมันก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็บอกปั๊ม กับลูกปั๊ม ซึ่งมันมีหน้าที่สร้างแรงดัน นะครับโดยที่ roller ตัวนี้เป็นตัวกด สปริงตัวนี้ดันคอยดันออกมา ดันออก roller เป็นตัวกดนะ น้ำมันจะไหลลงตรงรูนี้ เสร็จแล้วมันก็จะถูกอัดออกรูนี้นะครับ ให้มีแรงดัน เสร็จแล้วตัวที่มันมีปัญหาที่สุดก็คือตัวนี้ ถ้าใช้ไปนานๆมันจะสึกหรอ เพราะมันเข้าออกตลอดเวลา แต่ที่มันสึกหรอช้าเพราะมันมีอะไรมาหล่อลื่น น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นตัวหล่อลื่น วิธีการทดสอบเบื้องต้นว่ามันเสียไหม ให้เราเอาน้ำมันเนี่ยหยอดเข้าไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเอามืออุดไว้ ข้างหน้ากับข้างบน แล้วลองดึงออกมาดู ถ้ามันมีแรงดูดดีดกลับอ่ะ แสดงว่ามันยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดึงออกมาแล้ว ไม่กลับ แสดงมันหลวมแล้วนะ มันหลวม เราต้องเปลี่ยนชุดนี้ ชุดนี้มีขายนะครับ ทั้งของแท้และของเทียมนะ อันนี้คือหัวใจสำคัญ อีกตัวหนึ่งที่มีปัญหาทำให้มีปัญหาก็คือ ตัวนี้ก็คือลิ้นส่งกับเรือนลิ้นส่ง ลิ้นส่งน้ำมัน ตัวนี้ใช้ไปนานๆก็สึก ก็ทำให้มีปัญหาเครื่องไม่ติดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมี2ตัวนะที่เป็นปัญหานะ เวลาที่เราสอบอธิบายก็คือ เราก็บอกชื่อชิ้นส่วนแต่ละชิ้น ในหนังสือมีบอกหมดนะครับ ลูกปั๊มกระบอกปั๊ม อันนี้แหวนล็อก ลูกปั๊ม แผ่นรองสปริง สปริง ลูกปั๊ม ฝาปิด ลิ้นส่ง ลูกกลิ้ง ตูดปั๊ม สปริงลิ้นส่ง เดือนลิ้นส่ง ลิ้นส่ง นะครับ ปลอกบังคับลูกปั๊ม เฟือง ฟันหวี เรือนปั๊ม ก็แค่นี้ แล้วก็ทำการประกอบ ก่อนประกอบ ถ้าเป็นวิดีโอเราก็ต้องให้อธิบายให้ครูดูว่า ที่เฟืองฟันหวีมันจะมี mark อยู่ เห็น mark ไหมครับ มีจุดไหม เสร็จแล้ว mark ตัวนี้มันจะต้องตรงกับ mark ปลอกบังคับลูกปั๊ม เวลาที่เราใส่เข้าไป มันต้องอยู่ลักษณะนี้ เวลาที่เราประกอบ อันนี้ต้องถ่ายให้ครูดูก่อน